กัดแล้ว ไปแล้ว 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 อู้ ติดแล้วพี่น้อง โดน โดน นี่ กบยางนะครับ กบแก้คัน กบเด็กตกปลานะครับ นี่ครับ ตัวน้อยๆ ก็ติด ตัวน้อยๆ ก็ติด นี่ครับ เต็มปากเลย กัดบ่ระแวงครับ ปลาบ่อ แต่ว่าปลาบ่ได้เลี้ยงเด้ กบยางแก้คัน กบเด็กตกปลานะครับ กบจิ๋ว ใช้งานได้ดีครับผม ครับ